<coughs> I love you กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดีกันในยามค่ำคืนนะครับผมครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องนะฮะที่ ได้2ตัวล่างวันนี้นะครับผมครับ <coughs> อุปกรณ์ นะฮะ สูตรนี้นะฮะ ตอนที่ผมไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์ตอนที่ผมลงคลิปนะฮะผมบอกว่า2ตัว มา1ตัว2สูตร ถ้าชนแล้วมานะฮะ ถ้าไม่ชนให้จับวินนะครับแต่นะฮะ แต่ไปเน้น1 4มากเกินไปนะฮะก็ได้มานิดหน่อยนะฮะ สูตรนี้ได้1กับ2นะฮะ ล่าง สูตรนี้ได้3กับ4นะฮะก็1 3 1 4 2 3 2 4ก็ฝาก กดติดตามนะครับผมครับฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมครับแล้วสูตรหน่วยล่างนะฮะสูตรหน่วยล่างสูตรนี้นะฮะ ได้3 5 7นะฮะ แล้วสูตรหน่วยล่างสูตรที่2นะฮะได้3 4 5ชนกันที่เลข3นะฮะ ชนกันที่เลข3นะฮะ หน่วยล่างสูตรนี้ได้3 6 7นะฮะนี่นะฮะสูตรหน่วยล่างนะครับ สูตรหน่วยล่างนะครับ ได้3 ได้3 6 7นะฮะ แล้วสูตรนี้นะฮะสูตรหน่วยล่างสูตรที่2ได้3 4 5นะครับ ก็ฝากกดติดตาม นะฮะ แล้วอันนี้สูตร10ล่างนะครับสูตร10ล่าง10ล่างนะฮะ งวดนี้ นะฮะคำนวณได้0 1 2 3แต่ไปเน้นที่1มากไปนะฮะ หลัก10เล่นปักหลัก ก็ได้ <coughs> มานิดหน่อยนะฮะก็ ลอตเตอรี่นะฮะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมครับอยู่ใส่ละอยู่ใส่ละ เอาไปใส่ละ ก็ฝากกดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจนะครับเนาะ ฝาก กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับ กดติดตามแล้วก็ ช่วยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับเนาะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะครับเนาะ ก็ขอฝากช่องนะครับ ช่องสัญญานักแสวงโชคไว้อีกสักช่องนะครับผมครับ เอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับ แม่ แสงไฟมาเต็ม คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันไปนะครับเนาะ สูตรนี้เดินมา 1 2 3 4 5 6 7 8นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 งวดรวดนะฮะสูตรนี้คู่กันมานะฮะ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับที่ติดตามนะครับเนาะกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ <coughs> กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมครับ สวัสดีครับ